แย่ก็อย่างโอ้
อันนึงเขาไปเฮ็ดตอกง่ายโพดนั่นมัน
นี่
สวัสดีค่ะ
บ่หนา
เดี๋ยว
บ่แน่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเช้าวันยังมาดิ
โอเค
เอาวันอาทิตย์สิ
โอ้ย ของกินได้อยุติ
มันกินไม่ได้สั่งใหม่ให้เจนสั่งอยู่
โอ้ย ปั่นบ่เข้ากันเอาไปให้ไก่
อันหนึ่งเขาใช้ซึ่งแล้วมันรีบเป็นข้าวบูด
ก็เอามาช่วงนี้
เช้าวันอาทิตย์ที่17ค่ะ วันนี้พี่น้องมายาม
เอาเลย
นี่แม่มาตาบ้านหยังก่อนแม่
บ้านน้องเมฆสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าบ้านน้องเมฆ
กับน้องสาวหลานเจ้าว่าเนี่ยกับน้องสาวหลาน
น้องสองห้อง กับน้องแดงนี่
บ่ต้องอันนั้นดอก
นี่
หนูจะมาเอาเรา
กำลัง
เออ
เปิดบ้านน่ะ
สาวหลาน
จ้า
ค่ะ
หมูหันไปหา
แดงบ้านน้องเมฆกับตัวแม่
แม่นี่มกยังนี่
นี่กำลังลวก
บ่มกเขียด
ลวกหยังแดง
ว่า
ลวกดอกแค
มกเขียดผมกินบ่เป็นแม่
ลวกดอกแค ดอกแคปลา
บอกผมจะบอกไปไกลเขาแย่ง
นี่
โอ้
อาหาร
คนรู้น้ำล่ะ เอาเปียเดียวบ่เปียนี่
ของปลาเยอะแยะเลยมื้อนี้ กำลังพากันเฮ็ดกับข้าว บ่ได้พ้อกันโดน สงกรานต์น้องเลยมายามกับเฒ่าแม่
แย่ก็อย่างโอ้
อันนึงเขาไปเฮ็ดตอกง่ายโพดนั่นมัน
นี่
สวัสดีค่ะ
บ่หนา
เดี๋ยว
บ่แน่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเช้าวันยังมาดิ
โอเค
เอาวันอาทิตย์สิ
โอ้ย ของกินได้อยุติ
มันกินไม่ได้สั่งใหม่ให้เจนสั่งอยู่
โอ้ย ปั่นบ่เข้ากันเอาไปให้ไก่
อันหนึ่งเขาใช้ซึ่งแล้วมันรีบเป็นข้าวบูด
ก็เอามาช่วงนี้
เช้าวันอาทิตย์ที่17ค่ะ วันนี้พี่น้องมายาม
เอาเลย
นี่แม่มาตาบ้านหยังก่อนแม่
บ้านน้องเมฆสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าบ้านน้องเมฆ
กับน้องสาวหลานเจ้าว่าเนี่ยกับน้องสาวหลาน
น้องสองห้อง กับน้องแดงนี่
บ่ต้องอันนั้นดอก
นี่
หนูจะมาเอาเรา
กำลัง
เออ
เปิดบ้านน่ะ
สาวหลาน
จ้า
ค่ะ
หมูหันไปหา
แดงบ้านน้องเมฆกับตัวแม่ลวกหยังแดง
แม่นี่มกยังนี่
ว่า
ลวกดอกแค
มกเขียดผมกินบ่เป็นแม่
ลวกดอกแค ดอกแคปลานี่
บอกผมจะบอกไปไกลเขาแย่ง
โอ้
อาหาร
คนรู้น้ำล่ะ เอาเปียเดียวบ่เปียนี่
ของปลาเยอะแยะเลยมื้อนี้ กำลังพากันเฮ็ดกับข้าว บ่ได้พ้อกันโดน สงกรานต์น้องเลยมายามกับเฒ่าแม่
หยับมามันก็บ่หยับมันว่าจงไว้หมู่เนา
มันอยากจงมาให้เมียนำ เล่นเบียร์ไปด้วย
ใส่แก้วน้ำ
โอ้ โคตรสับหรอ
ป้ากูซับตะไคร้ตัวเนาะ
มากินข้าวเด้อบาดนี้เด้อ
โอ้ยเนาะ
มากินข้าวกับก้อยกุ้ง
เดินโทรศัพท์มากินข้าว
ก้อย ก้อยเหนียวก้อย มกว่า
เด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บ
ลวกผักแค่กับตำบักหุ่ง
แซ่บแซ่บแซ
เนาะ
ๆกินแล้วแซ่บๆ
่บ
แซ่บก็กิน
ว่ะ
เบิ่งคอยกุ้งกับผักกาดหินนะพี่น้อง
ผักกาดเฮียนเข้ากัน ก้อยกุ้ง
พี่ใจ
พ่อเขาเลย
ใจตรง
ใจตรงกันว่าไอ้เอาละ
ไอ้ว่ากินเขาเลย
ใจตรงกันเลยวะ
ไอ้ท่านนี้ก็ได้
แต่เอาไม่ตัว
กินกุ้งเต้นนะ
กุ้งเต้นหลายเนาะ
เป็นกับผักกาดนี่คือเข้ากันดีแท้เลย
มันไข่ปีกมันไข่ปิดมือ ปิดน้ำมันอยู่เลย
ที่ กุ้งเต้น
โอ้ยเนาะ
กินลงไป
โอ้ยเนาะ
หาส่วนเราก็ดิ
โอ้ยเนาะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วครับ กิน
โอ้แซ่บเนาะแซ่บกินตัว
มันดีๆเส้ตาแล้วมัน
ดีดที่ตัวเดียวนั่นเป็นดงดงนี่เป็นไงซ้ำ
ไปพี่ติ
นี่
โอ้ย
มันดีไปทั้งนั้นละ
แม่เฒ่าเพิ่นกินกุ้งดิ้นนี่จับกินกับลูกเคยว่านนี่ก็
เอามาให้
อามาหิตนะ
นั่นดิ
บ่กินเนาะ
บอกเลยว่าเอามาฮิต
ยายยายยังอยู่ดีมีแห้งตัว
ว่าแม่เฒ่าเอามาเฮ็ดมันเลย แม่เฒ่ากินกุ้งดิบตัวนึงเต้นลงๆแม่เฒ่าจับใส่ปากกินสดๆไปเลยว่าโอ้
ว่าเอามาให้
หัว โอ้ยครับเหรอ
ถ้าโทรศัพท์กับไข่ตัวเนาะ
มากินข้าวเด้อบาดนี้เด้อ
โอ้ยเนาะ
มากินข้าวกับก้อยกุ้ง
เบิ่งโทรศัพท์มากินข้าว
ผักกาดหิน
ก้อย ก้อยเหนียวก้อย มกว่า
เออพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ
ลวกผักแค่กับตำบักหุ่ง
แซ่บแซ่บแซ
เนาะ
แซ่บมันเป็น่เรื่องแซ่บๆ
บ
แซ่บก็กิน
วะ
เบิ่งก้อยกุ้งกับผักกาดหินนะพี่น้อง
ผักกาดเฮียนเข้ากัน ก้อยกุ้ง
พี่ใจ
พ่อเขาเลย
ใจตรง
ใจตรงกันว่า
ไอ้ว่ากินเขาเลย
พี่ใจตรงกันเลยวะ
ไอ้เอาละ ไอ้ท่านนี้ก็ได้
แต่เอาไม่ตัว
กินกุ้งเต้นนะ
กุ้งเต้นหลายเนาะ
เป็นกับผักกาดหินคือเข้ากันดีแท้เลย
มันไข่ปีกมันไข่ปิดมือ ปิดน้ำมันอยู่เลย
ที่ กุ้งเต้น
โอ้ยเนาะ
กินลงไป
โอ้ยเนาะ
หาส่วนเราก็ดิ
โอ้ยเนาะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วครับ กิน
โอ้แซ่บเนาะแซ่บกินตัว
มันดีๆเส้ตาแล้วมัน
ดีดที่ตัวเดียวนั่นเป็นดงดงนี่เป็นไงซ้ำ
ไปพี่ติ
นี่
โอ้ย
มันดีไปทั้งนั้นละ
แม่เฒ่าเพิ่นกินกุ้งดิ้นนี่จับกินกับลูกเคยว่านนี่ก็
เอามาให้
อามาหิตนะ
นั่นดิ
บ่กินเนาะ
บอกเลยว่าเอามาฮิต
ยายยายยังอยู่ดีมีแห้งตัว
ว่าแม่เฒ่าเอามาเฮ็ดมันเลย แม่เฒ่ากินกุ้งดิบตัวนึงเต้นลงๆแม่เฒ่าจับใส่ปากกินสดๆไปเลยว่าโอ้
ว่าเอามาให้
เอามาเฮ็ด
เขาไม่เคยกินเนาะ
บ้านเพิ่น บ้านเพิ่นนี่
เอาเฮียแต่เฮียแต่
เขาเจ้าบ่กิน
บ่ขาสัตว์ บ่กินคือเฮา
พอบันน้องเลยน้องเลย แต่เป็นเฮาเห็นเฮาปาดคอไก่นี่ว่าบ่เอาเลยบ่กินบ่แตะตรงมันปุ่น บอกไปเขาห้องอาหารอย่างเดียว ฝรั่งที่มาอันทุบหัวปกคอมันที่ว่าหัวเย็นแล้วรถ <laughs> แต่เห็นดิว่า
งอมันคือบ่มาล่ะ
ไพ่บ่
คือมาบวช
ฝรั่ง
ฝรั่งเสื่อมสวิต
เดือนละว่า
อืม
สิมาบวช
ที่ว่า ตะกี้กินอยู่เนื้อปนี้ เมียพาไปวัดอยู่เมืองนอกแล้วไปฟังกันหลวงพ่อองค์ได้บอกบู
เราก็บอกมาให้แม่
ฟังหลวงพ่อวันนี้เต้ากินเนื้อเลย
อืม
เอาแม่เป็น
เขา เป็นสายบุญเนาะ
กลายเป็นคนธรรมะธรรมโมไปเลย ติดหลวงพ่อ บอกว่าจะได้บู
บอกกระตุ้น
อืมเพิ่นเขาเด้อ
ให้เก็บ
ใครกี่เสือไปลงเก่าละ
ลงแล้วลงบ่สิอ้าย
ลงกับตัดออก
เขาเอาไป
นี่เบิ่งนี่ก้อยกุ้ง
ต้องให้คำยังไง
เนี่ย
ตอนแม่กินบ่อยครับ
เกิน
โอ้ยมึงจะมันเฒ่าคักเนาะเจ๊กเนาะ
ลวกผักกินกับตำบักหุ่ง
ต้องให้คำยังไงคืออีสานภาษสวมมันก็ เบิ่งแบบไหนก็เป็นแต่แซ่บนี่ก็กินจนว่าหาลังเตะกันน้ำลายแตก
งานเขากินเป็นแซ่บ
แม่เขากินก็ให้คำยังไงนะเฮ็ดให้เฮาอยาก
แม่จะถึงผักบ่
เขากินไปยัง
นำ
กินแล้วเด้
เขากินเขาได้เงินเด่น
อืม
อิ่มแล้วเด้
ว่าที่แมงไว้แท้
ถึงตัวเขากินก่อนหมู่เนาะแม่เนาะ
กินสมกินลวก
อืม
สางใส่สางใส่เลยเตี๋ยวหั่น
กับสม
หิวเนาะ
มากิน ข้าวข้าวเดียวแต่ไหน แต่เราอยู่มันว่าถ้าไม่มีกินข้าวข้าวเดียวมันว่า
หิวไว้บ่บัดนี้แม่
นะ
หิวไว้บ่
อืม
เอาแต่พูดละเที่ยงละกิน เอา
อืม อาหารตรงเวลาตัวนี้
ผู้เจ้าดำหน้าบ่แม่คือบ้านบ่
วาน
คือบ่ดำบ่
เจ้ากี้ดำอยู่อันนี้เท่าแล้วเด้
บาง
ว่าคันดำอยู่ปีนี้สิพาเมียหอมไปดำซอย
สอง
โอ้
เอา
อืม
ไปเฒ่าไปพาไปดำอันหน้าซอยมวยแดงเลยโอ้ย
สิบ่ เพิ่นสิบ่กินข้าวเลยเพิ่นสิเอาไว้ถ้าเป็นข้าวปลูกปีต่อไปเบิดหน้าเลยค่ะเจ้าเป็นดำ
ข้อยก็สิให้ถ่ายอยู่ลง
มุก
YouTube นำ
อืม
หาเดี๋ยวอยู่ในกินหวกอิหยังจังซี่ล่ะเฒ่า
เท่าคนที่มาขอพันเขา
อืม
เอา
หมอลำหอมจันทร์มา
มันสิงามโพดติ
ดำ
เนี่ย
เบิดหน่วยเพิ่นได้ขายเขาให้เจ๊กง่ายเราขายแต่ข้าวปูนี่ก็พอแล้ว
บ่ บ่ไปดำกับไปเหยียบซื่อๆก็ได้เด้อ
อืม
อืม
ไม่เห็นไปเหยียบแต่เทีย
ไปตัวปีนี้อ้ายพาเข้าไป
ร้านใต้ยังตกเบ็ดได้ว่าไงหนูว่าว่าไง
ขึ้นหอดว่าสัน
โอ้ยเบิ่นได้เนาะ
ปลาคอ
พยายามซื่อๆก็สิได้
ตกเลย
เขาไว้กินอยู่ตัวเนาะ
เพิ่นเศร้าอันนั้นไป
นะ
เพิ่นนั่น เศร้าไปเลี้ยงไก่เขาไป
อืม
เลี้ยงอยู่คือเก่า
เลี้ยงอยู่หันละ
อยู่เฮียน
เลี้ยงอยู่บ้านนั่นละเขาเอามาให้
อืม
มาหันเขามาเขาเอาไปตัวหนึ่งสิ
อืม
นี่เขาเอามาให้
อืม
เลี้ยงให้ตำรวจ
อืม
แมง กุ้งเต้นน่ะ
อะไรนะน้ำนะ
น้ำให้เราไหม
นี่ดิ เดี๋ยวน้ำไหม
มานางไก่เลยเด่น
เป็นน้ำไม่แดง
ไม่รู้ยับนี้
มันมีไปยัง
โอ้ยเมียกินข้าว
โอ้ยคนมันกินเหล้ามันไม่กินข้าวดอก
มันมากันกินข้าวกินพร้อมกันบ่ได้
ตัวนี้ย่านกินทั้งหมดตอนนี้พวกเกิด
อืม เดี๋ยวดอกนอนปวดพัดลมต้องเฮียน มีเรื่องเมีย
นั่นน่ะโอ้นั่นน่ะ
ต้องเฮียน มีเรื่องเมีย
นั่นน่ะโอ้นั่นน่ะค่ะ หาซื้อแม่กินไปให้อีกินนะ
เดี๋ยวพี่
เสือ
ว่าสิเอาปิ้งไก่ปิ้งหยังไปเถอะว่าสิเอามานำเขาย่านไปอยู่พงดา
เอา ไผเอ้ย
เอาหมา
นะ
ที่จริงเพิ่น
โอ้ยเนาะ
ป่วยพร้อมกันกับคนทั้ง เสร็จโตให้หมา
ถามมา
ทั้งกักโตอยู่ในเงี้ยนา
เอา
ถามเนี่ยว่าเอาคือบอกไอ้ขิงมานำ ว่าไปดอกเดี๋ยวพญพงศ์สิว่า
เออ
เอามาหยังว่าสิว่า
เอามาหยังหมากันว่าแต่อยู่นี่ก็สิบอกวันนี้อยู่
คือบ้าน เฮ้ยมันเสียวหนีเลยมันโหด
เออ
มันเฒ่าแล้วพร้อมเฒ่า
มันเฒ่าแล้วเนาะ
แล้วเขาก็เบิ่งมันจะมันห่อนมือมันสุดท้ายมันบุลา
มัน10 กว่าปีสิเฒ่า
ไม่กลัวละ
อืม
มันบ่ได้ดื้อได้มึนเนาะ
มันหนังตาตามก็บ่ดี
ทำกันไม่หน่วย
หุ่นคือกันก็ยีน้อย
เพิ่นว่าออกมาเป็นบ่าวน้อย น้องจอยเป็นสาวคนเนาะเฒ่ามันออกมา
แต่เขาหูจักมันก็3 ปีแล้ว
ฮะ
แต่เขาหูจักมันก็3 ปีแล้ว
นั่นแหละ อยู่เฮียน โอ้หลวงคักอยู่ตัว
คุยกันนี่แซ่บอยู่ตำบักหุ่ง
บ่คุยคำใหญ่แล้วบ่วงก็สดเอา
ใส่บะเลือกพร้อมเนาะ
ตำใส่บักเอิญมันสมแซ่บตัว
ยาแก้ไอส่วนกลุ่ม
อืม
อย่างดีเลย
อืมไม่ใหญ่จริง
อยากเนี่ย
นี่ยาแก้เบาหวานน่ะ
อืม
หามากินเอา เอาแค่ถุง
เคยสุกบ่แม่ เราสุกใส่ปลาทู
นี่แต่บักแคนล่ะมันแจง แกนมันแจงใส่ยา
แกง
บ่ได้
นางดีหรือหยังนี่
บ่ได้กินสมุนไพรเพิ่น2
เจ้
มื้อแล้ว